อาตมาก็ชอบจำวัดนะนอนตรงนี้นะมีเทพพนม อยู่เป็นเพื่อนด้วย นะก็นึกถึงเรื่องของช่องส่องผีนะโยมตอนนี้เห็นสังคมกำลังพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะเรื่องของช่องส่องผี อาตมาก็จะไม่พูดอะไรเกี่ยวกับการวิจารณ์เรื่องนี้แต่ขอยืมคำมาพูดว่าช่องส่องผี นะเพื่อให้ได้เกิดประโยชน์ช่องส่องผี ผีที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ถึงเรื่องของอบายมุข6อย่างที่มันเป็นเหมือนกับผี6ตัว นะนึกถึงความเป็นผีแล้วกันโยมว่าอะไรก็ตามทีที่มันน่ากลัวที่มันวิบัติที่มันโกลาหลที่มันวุ่นวายที่มันดูหลอกหลอนชีวิตไม่สงบเลยเนี่ยมันคือลักษณะของผี นะก็ท่านผู้รู้ได้แต่งเป็นคำกลอนไว้ดีมากๆเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของว่า นะผี6ตัวเนี่ยอบายมุข6อย่าง ที่พระพุทธเจ้าตรัสเตือนเหลือเกินเนี่ยนะเราจะมีช่องส่องผียังไงไปส่องดูซิว่าผีเนี่ยมันอยู่ในตัวเราเกิดจากจิตเนี่ยเราจะแก้ไขมันยังไงให้มันไม่เกิดอกุศลเหล่านี้เกิดขึ้นได้ ฉะนั้นช่องส่องผีดีสุดเนี่ยอาตมาก็เจริญสติตรงนี้ก็นั่งสมาธิสวดมนต์ นะเจริญสติเพื่อเป็นช่องส่องดูซิว่าสติคือความระลึกได้ระลึกได้พิจารณา นะพิจารณา ว่าเราเนี่ยกำลังสร้างเหตุให้ผีมันเกิดไหมเป็นช่องส่องมันด้วยการเจริญสติผีที่หนึ่งชอบดื่มสุราเป็นอาจินไม่ชอบกินข้าวปลาเป็นอาหารผีที่สองชอบเที่ยวยามวิกาลไม่รักบ้านรักลูกรักเมียตนผีที่สามชอบเที่ยวดูการละเล่นไม่ละเว้นบาร์คลับละครโขนผีที่สี่คบคนชั่วมั่วกับโจรหนีไม่พ้นอาญาตราแผ่นดินผีที่ห้าชอบเล่นม้ากีฬาบัตรสารพัดทัวโปไฮโลสิ้นผีที่หกชอบเกลียดค้านการทำกินมีทั้งสิ้น6ผีไม่ดีจริงๆนะโยม นะทั้งหมด6ผีเนี่ยไม่ดีมากๆเลยมันเป็นความเพลินทั้งนั้นเลยพระพุทธเจ้าตรัสสอนให้ละความเพลินอะไรที่มันเพลินแล้วมันทำให้ชีวิตร่วงตกต่ำจิตเรามันตกลงเรื่อยๆอยู่แล้วเนี่ยแสงอาทิตย์มาแล้วเดี๋ยวจะต้องออกบิณฑบาตแล้ว ก็มันดึงต่ำลงเรื่อยๆแล้วไปสร้างเหตุให้มันต่ำลงนี่ก็ต้องหาช่องส่องผีดูซิว่ามันมีช่องไหนที่เราจะเห็นผีได้ชัดผีที่หนึ่งชอบดื่มสุราเป็นอาจินเพลินกับอารมณ์นั้นเพลินกับความรู้สึกแบบเนี้ย นะก็คือถ้าละได้นะก็ต้องรีบละนะโยมเพราะว่ามันจะไม่ดีจริงๆมันเป็นเหตุให้เกิดอบายมุขอื่นๆได้อีกมากทีเดียว นะเพลินนั้นก็ดูหาช่องส่องแล้วก็พิจารณาเห็นโทษว่าอ๋อเมาไม่ดีเมาไม่ดี นะเนี่ยโยมลองนึกดูนะว่าในโลกนี้มันวุ่นวายเพราะความเมานี่เยอะทีเดียวอาชญากรรมอาชญากรเหตุต่างๆอุบัติเหตุก็เมาทั้งนั้น ผีที่ หนึ่งชอบดื่มสุราเป็นอาจินไม่ชอบกินข้าวปลาเป็นอาหารผีที่สองชอบเที่ยวยามวิกาลไม่รักบ้านรักลูกรักเมียตนเที่ยวกลางคืนก็มีโทษผ่านบ้านใครแล้วบังเอิญมันมีเหตุฆ่ากันตายเราก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยได้ของเขาหายเราก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยได้เที่ยวกลางคืนบางทีเคอร์ฟิวก็ยังไปนะ ก็ถ้าละได้ก็ดีมากเพราะมันจะเป็นเหตุให้เกิดความไม่ดีส่องผีส่องดูซิว่าผีตัวนี้มันวุ่นกับเราเยอะไหม นะผีที่สาม ชอบเที่ยวดูการละเล่นไม่ละเว้นบาร์คลับละครโขนนะเที่ยวกลางคืนไปดูการละเล่นไปดูมันก็เกิดความเพลิดเพลินก็เสียเงินเสียทองนะพฤติกรรมเลียนแบบกับอะไรที่ไปดูแบบ ที่มันไม่ดีไม่ดี มันก็ราคะก็เกิดโทสะก็เกิดโมหะก็เกิดไปเที่ยวดูแล้วมันก็เกิดโทษถ้าละได้ก็ดีจริงๆนะโยมเบาชีวิตละความเพลินเป็นช่องส่องผีส่องดูซิว่าตัวนี้มันมีมากแค่ไหน บาคลับละครโขนผีที่4ชอบคบคนชั่วมั่วกับโจร หนีไม่พ้นอาญาตราแผ่นดินโอ้ผีตัวนี้ก็ร้ายมากนะโยมคบคนไม่ดีเนี่ยมันพาชีวิตตกต่ำมาก นะตกต่ำจริงๆเลยเพราะว่าอเสวนาจะพาลานังพระพุทธเจ้าตรัสเตือนแล้วนะโยมว่าคบคนไม่ดีเนี่ย นะมันจะพาไปสู่ความวิบัติอย่างอื่นอีกเยอะเลยนะสุดที่จะบอกได้มันมากจริงๆนะคบคนชั่วมั่วกับโจรหนีไม่พ้นอาญาตราแผ่นดินผีที่5ชอบเล่นม้ากีฬาบัตรสารพัดทัวโปไฮโลสิ้นการพนันนี่หมดจริงๆนะโยมนะบ้านช่องห้องหับหมด บ้านลูกเมียครอบครัวแตกกระสานซ่านเซ็นชีวิตตัวเองบางทีก็ฆ่าตัวตายมันวุ่นเพราะการพนันถ้าละได้และส่องเห็นผีตัวเนี้ยแล้วก็ตั้งสติ เป็นช่องส่องผีนะเจริญสติเห็นมันแล้วก็ ละเหตุที่มันจะเกิดที่มันเกิดแล้วก็พยายามแก้ไขและผีที่6ชอบเกลียดคร้านการทำกิน เกียจคร้านการทำกินโอ้โหโยมถ้าไม่ทำกินขี้เกียจขึ้นมานี่นะ ไม่มีเงินมีทองไม่มี ฐานะไม่มีอะไรรองรับลูกหลานชีวิตตัวเองเดี๋ยวไม่แก่ได้หรือในชีวิตเนี่ยกำลังแก่ไปแล้วไม่มีอะไรรองรับแย่เหมือนกัน งั้นแต่บางคนขยันแล้วไม่ขี้เกียจนะแต่ก็ยังจนไม่เป็นไรก็ไม่มีหนี้สินเราก็อยู่ได้เนี่ย นะถึงจะจนแต่ไม่มีหนี้ก็อยู่ได้ละ งั้นเนี่ยนะก็ทั้งหมด6อย่างมีทั้งสิ้น6ผีไม่ดีจริงๆนะโยม ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะบิณฑบาต ก็นึกถึงว่า นะขอให้เราทุกท่านมีช่องส่องผีเจริญสติเนี่ยอาตมาก็เจริญสติตรงนี้ก็ชอบนั่งชอบนอนอยู่ตรงนี้ นะมันก็ทำให้ปลงอะไรของชีวิตเราได้เยอะทีเดียว งั้นขอให้เราทุกท่านได้เจริญสติเพื่อเป็นช่องสำหรับส่องผีดูซิว่าเราจะป้องกันไม่ให้มันเกิดยังไงล้วนแต่พระพุทธเจ้าสอนให้ละความเพลินทุกอย่างในโลกถ้าเพลินแล้วจิตมันไปติด ติดติดติดอะไรที่ติดไม่ดีทั้งนั้น นะไม่ดีทั้งนั้นเลย นะพระพุทธเจ้าก็ตรัสเตือนเสมอว่าให้ละความเพลินทิ้งไป ละความเพลินอะไรอะไรที่มันจะพาให้ชีวิตตกต่ำ ก็ ขอให้เราทุกท่านมีช่องส่องผีเจริญสติทุกวันทุกวันแล้วขอให้พบแต่ความสุขพบแต่ความเจริญอายุวันโนสุขังพลังด้วยกันทุกๆท่าน เทอญ